Part ก่อนเราฝ่าวงล้อมหมู่เกาะชาบอนดี้ไปนะครับ part นี้เราเปิดฉากต่อสู้มหาสงครามมารีนฟอร์ดแล้วดูตัวละครที่โผล่มาใน เอ่อรอบนี้นะครับโอ้โห มีฮอคสโมเกอร์แล้วก็พลเรือเอก เอสลาเอคอโคไดแล้วก็หนวดขาวโอ้โหแล้วอีกเพียบเลยอ่ะแม่งผมว่ามันต้องสนุกแน่นอนแล้วก็
バーソロミュー・クマに飛ばされたルフィがたどり着いたのは、王下七武海ボア・ハンコックが治める女ヶ島アマゾンリリーだった。当初気ままに振る舞うルフィを敵視するハンコックだったが、やがてルフィの大気に触れて心を許し、すっかり惚れ込んでしまう。そんな中、重大な事件が報じられる。黒ひげマーシャル・ディ・ティーチがルフィの兄エースを捕らえ、新たに七武海に任じられたという。エースが海軍によって公開処刑されることを知ったルフィは、ハンコックの助力を得て、兄が幽閉されているインペルダウンに潜入。そこでバギーや元バロックワークスのエージェントたち、革命軍幹部イワンコフら囚人たちの協力で最下層に到達するが、エースは海軍本部に移送されていた。
俺行くよ、海軍本部。もし諦めたら悔いが残る。
上層階への通路を塞がれた一行は、さらにかつての強敵クロコダイル、戦争に反対して投獄された王下七武海海峡のジンベエを加え脱出を図る。そんなルフィたちの前に意外な男が現れる。かつてジャヤで出会い、エースを捕らえて海軍に引き渡した張本人、黒ひげであった。
ぜや久しぶりだな麦わら。もうすぐ始まるぞ、おめえの兄貴の公開処刑がよ。ぜや。
黒ひげに挑発され、怒りに任せて戦いを挑むルフィだが、ジンベエの説得によりエースの救出を優先してインペルダウンを脱出する。しかし海軍本部へ続く航路上には正義の門が立ちはだかる。それを開くためミスターツーはただ一人獄内に残った。
ボンちゃん、門がもう閉まる。俺たち行くよ。ありがとう。
麦ちわん、必ず兄貴救ってこいや。
ミスターツーの覚悟を胸に海軍本部マリンフォードへ向かうルフィたち。そこにはすでに海軍大将や王下七武海、海兵の大軍勢が集結していた。
公開処刑を前に海軍本部元帥戦国はこの戦争の意義について語る。それはエースの生い立ちに関する驚くべき事実であった。
โอ้ยแล้วมันให้เราเล่นหลายตัวด้วยเป็นหนวดขาวด้วย เราเป็นอะไรดีตามเนื้อเรื่องแล้วกัน <laughs> ตามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเล่นเป็นพระเอกดีกว่านะครับมันจะได้แบบมี feel เหมือนเราเป็นตัวละครในการ์ตูนจริงๆแล้วแบบลงไปเล่นจริงๆ
よし、やるか。
海軍本部マリンフォード。公開。
諸エース俺しとせにね我々だがかつしそうお前そしだからたとえ。まさか。湾内海底に影が。モビーディック号が来た。白ひげ。
グラララララ、何十年ぶりだ戦国。俺の愛する息子は無事なんだろうな。グララララララ、ちょっと待ってな、エース。
親父！
うん。
勢力で上回ろうが勝ちと高をくくるなよ。最後を迎えるのは我々かもしれんのだ。あの男は世界を滅ぼす力を持っているんだ。
グララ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 。
アイスエイジ。
あ
ルフィ
ひさな
やっぱ
こ
おさん、
あに
そうだ、
あい
うるせえ、海賊。
くそ。
俺
เนื้อเรื่องไม่เยอะมากๆเลยนะครับเนื้อเรื่องแบบโคตรเยอะถ้าใครที่นั่งดูด้วยกันก็นั่นแหละจะบอกว่าเสียงหัวเราะของหนวดขาวแป๊ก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 ผมแปลกๆอ่ะ <laughs> มาแล้วตอนนี้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรไงเดียอัปเกรดตัวละครลูฟี่มานะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นลูฟี่แบบมันๆเลยนะครับมันๆเลยแต่ว่าผมอยากจะอัพเพิ่มนะครับผมอยากจะอัพพลังโจมตีเพิ่มเพราะว่าไหนๆเราก็มีแบบตั้งเยอะตั้งแยะมาขออัพพลังโจมตีกันอัพเรื่อยๆครับอัพให้เต็มเลยไปตีแรงๆนะครับ ลุยกันเลยดีกว่าโอ้โหเปิดมาก็เจออะไรก็ไม่รู้
帰れよルフィ。
ไม่รู้จะใส่อะไรเลยไปอย่างเดียวเลยเราเปิดเกียร์สองให้ดูแบบ ลูฟี่เกียร์สองมันเล่นมันมากนะครับอันนี้มันอาจจะแบบดูช้าๆตีช้าๆแต่พอเป็นเกียร์สองแล้วแบบ
奴らを広場に上陸させるなよ。この湾内で確実に仕留めろ。
สุดจริง ใครก็เอาไม่ลงบอกเลย โอ้แล้วคนยักษ์
麦わらのルフィを撃て。その男は未来の有害因子。エースと共に育ったご兄弟であり、
คนยักษ์ อุ้ย คนยักษ์เหรอคนยักษ์เหรอ คนยักษ์เหรอ
その血統は革命家ドラゴンの実の息子だ。
อุ้ย วิ่ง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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ドラゴンの？
มา ขออนุญาตนะจ๊ะ เกียร์เซคันโด
さっさと広場に上陸してえのに邪魔しやがる。
มาดิ มา
このイカれた戦場はどうだおい。
ดู โหดมาก
海兵もだらけじゃねえか。
ใครก็เอาไม่ลงผมจังหวะนี้ คือผมไหวทุกตัว ตีแย่
麦わらは俺が始末。
ไปก่อนไปก่อนอุ้ยหนวดขาว ลุง ไปครับ เฮ้ยอีวานคอป <laughs> มาเด้ ไปไหนครับ ไปไหนครับ
こんな戦争二度とねえ。七武海で盛り。 <laughs>
อุ้ย โดฟลามิงโก
何がおかしい、ドフラミンゴ。
何がおかしいかって？この時代の真ん中にいる感じさ。 <laughs>
しまった、お前ら、俺から離れろ。やめろ、ドフラミンゴ。
海賊が悪、海軍が正義、そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって？そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。
มันจะเท่เกินไปแล้วโดฟลามิงโก้เนี่ยฮะ มันจะเท่เกินไปแล้วโดฟลามิงโก้อ่ะเป็นตัวละครที่แบบเท่มากๆเลยโอ้โห บาซูก้าอย่างเยอะว่าไง ว่าไงครับ
推し量ろう。近く見えるあの男と我々の
อัดพวกสโมเกอร์ให้กระเด็น สโมเกอร์อยู่ไหนวะผมไม่รู้ว่าสโมเกอร์อยู่ไหนอ่ะ
本当の距離を。
มันไม่บอกเราอะเด อุ้ยมีฮอก อุ๊ย
世界一の斬撃。氷の塊を
เฮ้ยนี่ไงพวกทาชิงิพวกสโมเกอร์
男な
มา
敵も味方も皆同じじゃ。
เดี๋ยวเซคันโด เอาเลยเอาเลย ไม่พูดเยอะ แกเลยยังยืดมาไปไหน
この
มีฮอกมาอีกแล้ว
あの男に届けよ。
มามา บาทาสแตมยังยืด ไม่ไหวผมหรอกครับทาชิงงทาชิเงี้ยไปสโมเกอร์ไปไหน หมัดปืนเจ็ตยังยืดเอ้ยไม่ใช่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม
ここで終わりだ。
ลืมว่าจะไม่ใช้ท่านี้ กลับมาเป็นร่างเล็กไม่นะ
<laughs>
ดูกูต่อยอ่ะ
面白い。
อย่า โอ้โหมีฮอแม่งตัดน้ำแข็งหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
เรายังมีนี้อยู่เรามีท่านี้อยู่ อีกเซิร์ต
時代の残党かもしれねえが、クソ生意気な若造に
ไป
まだ負けねえよ。
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ผมคอมโบได้เรื่อยๆครับ
この力、
คุณคิดว่าคุณตึงเหรอ
慎みはせんぞ。
คุณคิดว่าคุณตึงเหรอผมก็ตึงเหมือนกันนะ
俺を超えねえ限り、てめえらの時代は来やしねえ。
เอ้ยเดี๋ยวนะมีฮอก สวัสดีมีฮอก บาซูก้าอย่างยืด
ここでくたばるわけにもいかねえ。
มีฮอกว่าไงมีฮอกมีฮอกว่าไง
撤退だ。
แล้วโดฟามิโก้โดนลูกหลง โดฟามิโก้โดนลูกหลง งั้นก็ตายไปทั้งคู่เลยแล้วกันนะ เราก็ตายไปทั้งคู่เลยแล้วกันนะ
楽しませても。
นี่ไงตายสองอุ้ยผมบอกแล้วผมโหด ผมอัพแบบอัพค่าสถานงสถานะมา
勝負は預けよう。
ใครเอาเราไม่ลงเลยครับจังหวะนี้ ไอ้พวกนั้นใคร มีฮอกโดนจัดการ เราต้องไปไหนต่อ ไอ้ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นไม่มีอะไรแล้วนี่
俺たちの力を見せてやろう。
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใครใครอุ้ย หัวหน้าทหารเรือเหรอ หัวหน้าทหารเรือไปไหนหนีไปไหนหัวหน้าทหารเรือ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าตาย อะไรอ่ะ อ่อนไปบางทีอะ <laughs> หัวหน้าทหารเรือหัวหน้าทหารเรือ หัวหน้าทหารเรือ มีนี่แหละจ๊ะมีนี่แหละจ๊ะ มีนี่เหรอ มันอยู่ไหนหมดอ่ะกูแบบทางแบบวิ่งงงมากเลยอ่ะอ๋อมันกดตัว อาร์ ได้ผมลืม เฮ้ยขวาง ขวางหูขวางตาโอ้โหหายหายยังไงยังไง ยังไง บาซูก้า เราใส่เรื่อยๆครับ ใส่เรื่อย ใส่เรื่อย ใส่เรื่อยๆว้าวมันเว้ย อุ้ย เฮ้ยเรียบร้อยพื้นที่นี้เป็นของเราละ เราไปทางนี้ต่ออุ้ยอะไรอ่ะ มันพังเรือ ไม่ได้คุณจะพังเรือพวกผมไม่ได้ ไป อีกโซ อีกโซ เอ้ย เออมันเว้ย อัพมาละโคตรมันอ่ะ คือแบบแปลงร่างได้นานแล้วมันตีรัวครับแบบสนุกชิบหายเลย โคตรสะใจ เฮ้ยเราอะเราอะเราอะ เราอะเราอะเก็ตลิงกันหืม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 ไปไหน อืมอืมอืม มันทุกตัวเลยเว้ย อืมเกตลิงกันเกตลิงกัน เกตลิงกัน มา มึงอีกมึงอีกมึงเตะอะไร เตะอะไรเตะอะไรเกตลิงกันโอ้ยวู้
何をしてる。
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
たかだかルーキー一人に戦況を左右されるな。
เราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ルフィ、わしに策がある。ついてくる。
わかった。
ร่วมมือกันหนวดขาวหนวดขาวอยู่ไหนอะโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 
この間、
จะเยอะไปแล้วครับจะเยอะไปแล้วครับ
包囲壁の準備はできている。
เราไปร่วมมือกันหนวดขาวครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไปทางนี้ได้ไหมเฮ้ยไปได้วะ
今だ、包囲壁を作動させろ。
มาเดนุ่ม
始めろ、赤犬。
อาคาอินุออกลงวะ
流星火山。
เจ็บหายละอาคาอินุมาทุกคน เฮ้ย หุย หมัดปืนแก๊สยังยืดหมัดปืนแก๊สลิงยังยืด
広場への道がなくなっちまうぞ。
แก๊สลิงยังยืด
あの壁を越えねえと
ไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ
エースが。
作戦はほぼ順調。これより速やかにオートガス ディー エースの処刑を執行する。
นู่นนู่นอีก
全部死刑でいいんでしょ、戦国さん。
อุ้ยหมัดเดียวตายเลยเหรอ
無論だ。
บาซูก้ายังยืดตายเป็นแถบมาดิ
根絶やしにせん。
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้
野郎ども、あの小僧とジンベエを援護してやれ。
แป๊บเดียวเราจัดการไปพันห้าแล้วครับแต่ว่าผมต้องไปหาพวกเพื่อนๆว่ะ เฮ้ยอาคาอินุมาเราต้องยังไงอ่ะเราต้องซัดกับมันเหรอ ใช่เหรอไหวเหรอเดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ครับ เราต้องตีอาคาอินุจริงเหรอ
おー、いよ。わしがやろう。
เฮ้ย ขอยาหน่อยแล้วกัน
あいつらもうエースを。
อุ้ย
休んでいいよ。
มาสองตัวเลยเหรอ มาดิ มาดิ ไม่เท่าไหร่ครับ
せいぜいお気をつけなすって。
อุ้ย เอ้ยแรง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 
死ぬよ。行くよ。天の
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
雲。八坂にの
เกียร์สามเลยแล้วกัน
八咫の鏡。
เฮ้ย อย่า
行くよ。
อย่า
天の村
อู้เราสู้ทีเดียวสองคน
八坂
โอ้โห กลับมาร่างเดิมหรือยังมา ขออีกโซหน่อยแล้วกัน โอ้ตีไม่เข้า มาดิ
これは効くね。
เดี๋ยวใครนุ้ยอีกตัวหนึ่งใครนุ้ยอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่ใครนุ น่ารำคาญออกไป เสียเวลา อยู่ไหนไอ้เจ้าหมา ไอ้เจ้าหมาแดง
ワニ野郎、
ไอ้เจ้าหมาแดง
どうだ、俺と手を組まねえか。手下にしてくれの間違いだろ。
เก็บยาก่อนเก็บยาก่อน
まだ向かってくるとはしつこいの。まとめて海に沈めちゃる。
手遅れにならんうちに早く。
เฮ้ยนั่นไงใครนัว คุณจะหนีผมไปไหนครับ บาซูก้าอย่างยืด
わしが引いた
ไม่เท่าไหร่นะครับอาไคนัว
正義は負けやせん。
เรียบร้อยเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ละ
行くぞルフィ君、わしを信じろ。
ジンベエ、頼む。
เฮ้ยโดฟลามิงโก้ เฮ้ยมาแล้วนี่เรานี่นะ
あらら、とうとうここまで。
堂々としちょるのう、ドラゴンの息子。
怖いね、この若さ。
エースは返してもらうぞ。
ゴムゴムのスタンプガトリング。いや、セカンド。
うーん、遅いね。
お前のじいさんは恩人だが仕方ねえよな。お前にはまだこのステージは早すぎるよ。
โอ้โหมาดิ มาดิครับ คุซัน ผมไม่อ่อนให้นะ ผมไม่อ่อนให้นะ
おっとっと。
ผมไม่อ่อนให้นะครับ
兄貴と一緒にここで死んどくか。
แต้มยางยืด แล้วไม่ปล่อย ใส่จนกว่าเกียร์สองจะหมด แล้วเกียร์สองมีจำกัด เฮ้ยแล้วมันก็แปลงร่างเหมือนกัน ผมไม่หยุด ไม่มีหยุดครับ
ちょっとそこ。
เฮ้ย แล้ววันนี้จะหมดแล้ว โอ้ย ไม่โดนเหรอ
悪く思うなよ。仕方ねえな。
เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยบอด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  มียาไหมขอยาหน่อย โอ้โหแล้วบวกสามพันไม่น่ารีบเก็บเลย
悪く思うなよ。おっとっと。
ใจเย็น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  เฮ้ยแข็งแข็ง โอ้
仕方ねえな。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ติดท่าสูตร เฮ้ยแต่นี้หมดแล้ว เฮ้ยกันละ นี่ไงอุ้ยได้อยู่
えれえ張り切ってんじゃないの。あらら。
度胸だけじゃねえ、麦わらのルフィ。力がねえのなら、救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。
エース。
うん。
それ見たことか。だから言わんこっちゃなっせべる。息はあんの、麦わらボーイ。
い、岩ちゃん。離せ、おっさん。俺は。
こいつはもう十分やった。手当てを。
あ、はい。
いらねえ。そんな時間ねえよ。邪魔すんな。エースは、エースは俺の世界でたった一人の兄弟なんだぞ。必ず俺が助け。
おざくだけの威勢の塊。若く無様。そういうバカは好きだぜ。
โอ้โห จบไปที่เรียบร้อย part นี้โคตรมันได้ใส่เกียร์สองดีนะผมอัพ stat เป็นปลดล็อก skill ได้ ถ้ายังไม่รู้วิธีปลดล็อก skill นะ ยังไงก็ไม่จบวันนี้ <laughs> เอาเป็นว่า part นี้นะครับ ใครที่สนุกใครที่ดูอยู่ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าจะเป็น part ไหน ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สงครามเต็มรูปแบบที่ลานโอลิส โอ้ย น่าไปวะ น่าไปวะ